ครับวันนี้วัน เข้าพรรษา จะปล่อยน้อง ลูกอ๊อด ที่เขามา เพาะ เกิดที่นี่ คืนสู่ ลำน้ำเหมืองธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ เขามาเกิดที่บ่อบัว ตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กก็มี และจะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ในแหล่งธรรมชาติจะดีกว่า อยู่ตรงนี้ดูจะไม่เหมาะครับ เกิดออกเป็นตัวออกไป ก็คงไม่ รอดปลอดภัยเนื่องจาก อยู่ในพื้นที่ที่เป็น พื้นดิน ถนนปูนซีเมนต์ คงไม่เหมาะแก่การดำรงชีพครับ เดี๋ยวจะนำไปปล่อยปล่อยแล้วนะครับ คืนสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ บัวนี้จะเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ ส่วนบัวนี้จะเลี้ยงไว้ก่อน รอให้ ได้โอกาสดีๆจะนำไปเพาะเลี้ยงที่ลำเหมือง ปิดน้ำไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวนะครับเอาบัวลงก่อนเด้อ แหมบัวลาภประเสริฐนี่ บัวมงคล ในนามลาภประเสริฐนะครับ เพิ่นมีชื่ออันเป็นมงคลนะครับ เลี้ยงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะนำเจ้าลูกอ๊อด ไปปล่อยสู่ แหล่งธรรมชาติก่อนนะครับ ตามมานะครับตามมานะครับ ใครอนุโมทนาบุญ จะได้บุญมหากุศลนะครับ วันนี้คือวันเข้าพรรษา วันแรก ปล่อยนกปล่อยปลา จะได้มหากุศลนะครับ จะได้เป็นกุศล กุศลใหญ่กุศลหลวงนะครับ อนุโมทนาทานด้วยกันนะครับ ปล่อยน้องคืนสู่ธรรมชาติ คืนสู่แหล่ง น้ำธรรมชาตินะครับ ปล่อยคืนสู่แหล่งน้ำธรรมชาติแล้วเด้อ น่าจะไปสู่ธรรมชาตินะครับ ไป สู่ธรรมชาติ สาธุสาธุ คืนสู่ธรรมชาติเด้อ อ่าไป สู่แหล่งธรรมชาติ อยู่ตามละธรรมชาติของเจ้า จะปลอดภัย ดีกว่า อยู่ในบ่อเป็นไหนๆครับ อนุโมทนาสาธุสาธุ สาธุเด้อ